ครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะฮะอยู่กับช่องTuM สองสามสองเก้านะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับกรณีการซื้อเงิน M นะครับ ซื้อเงิน M เสี่ยงโดนแบนนะครับผมนะ ผมว่า คอนเทนต์นี้น่าสนใจนะครับผม เอาละครับก่อนจะไปรับชมคลิปนะฮะฝากกดไลค์กดติดตามช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับใครยังไม่กดติดตามนะฮะฝากกดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับผม โดนแบนได้ไง นู่นนี่นั่นนะครับผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่านะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้ผมถือว่าโชคดีมากๆแล้วกันนะเดี๋ยวจะมีทริคเล็กๆน้อยๆนะทำให้เราไม่โดนแบนนะครับผม ถ้าเกิดใครดูจนจบนะครับผมผมจะบอกว่าการซื้อเงิน M เนี่ย จริงๆแล้วอ่ะทางในเกม Ragnarok Gravity เนี่ยเขาไม่อนุญาตให้เราซื้อขายกันเป็นเงินนอกนะครับผมเขาโคมประกาศอยู่บ่อยๆแหละให้ซื้อขายกันในเกมนะครับแต่เอาเหอะนะมีกลุ่มซื้อขายนะปิดตาข้างหนึ่งอะไรก็ตามที่ทุกคนรู้กันนะครับก็คือก็ซื้อขายกันนะคนอยากจะซื้ออยากจะทำอะไรก็ห้ามไม่ได้อยู่แล้วนะก็ ไปซื้อไป ขายกันนะครับอยากคนหาเงินจากเกมคน หารายได้จากเกมอะไรก็บาบาบาแล้วแล้วแต่นะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับกรณีการซื้อเงิน M แล้วเสี่ยงโดนแบนได้ไงนะครับ หนึ่งเลยนะครับผมนะถ้าเราซื้อเงิน M ในจำนวนเยอะๆนะครับ สิ่งแรกนะฮะที่จะ save ตัวเองเลยก็คือเราต้องนะครับเขียน โน้ตสลิปไว้ข้างล่างใบเสร็จตอนโอนนะครับว่าเราซื้ออะไรนะครับ สมมุติว่าเราซื้อ M class สามเราก็พิมพ์ไปเลยสมมุติเราซื้อ พัน M ซื้อ หมื่น M นะฮะเราพิมพ์ไปเลยนะครับว่า ยอดโอนตรงนี้ครับซื้อ หนึ่งพัน M พิมพ์ไปในสลิปนะฮะ เพราะว่าทำไมต้องพิมพ์นะฮะมันมีเหตุการณ์นะครับคนที่ โดนแบนนะฮะเพราะว่าการซื้อเงิน M จริงๆนะเซิร์ฟคลาสสามนะฮะ ผมเชื่อว่าเซิร์ฟคลาสสิกที่มาดูคลิปนี้ผมว่าก็เอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะฮะ ก็คือ เงิน M มาจากบอทเขาจะใช้คำว่าอะไรอ่ะเขาจะใช้คำว่าแบนได้นะครับถ้าเงิน M มันไม่สะอาดนะฮะเงิน M ไม่สะอาดอาจจะการทำ bug บางอย่างที่มันได้ขยะอยู่เรื่อยๆหรืออาจจะแบบบางดันที่มันแบบมัน bug ขยะเออเอาง่ายๆแบบเรา เราไปเจอ bug เงี้ยแล้วเราไม่เราไม่แจ้งทีมงานเงี้ยเราแบบแอบแบบว่าทำวนเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะได้ของขยะชิ้นแพงๆอันนั้นอะอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วเอามาขาย เอ็น พี ซี แล้วก็ทำการเอาเงิน M ที่ได้อะไปขายให้กับผู้เล่นอีกทีนึง อย่างเงี้ยครับ จี เอ็ม เขาตรวจสอบแล้วว่าหลักฐานการเดลนู่นนี่นั่นแล้วแบบมันมาโดนตัวละครเราอย่างเงี้ยครับเขาอาจจะแบนไปถึงเราได้นะครับ ทีนี้ตอนเราส่ง ticket ไปเนี่ย ถ้าเราแบบซื้อขายเงินนอกอะจริงๆเขาจะไม่ช่วยก็ได้นะเพราะว่า เขาจะอ้างกฎก็ได้นะว่ามันก็มีกฎอยู่ห้ามซื้อขายนู่นนี่นั่นนะแต่โอเค ทางทีมงาน Ragnarok เนี่ยอะไรเงี้ยถ้าเกิดเราบอกจุดประสงค์จริงๆของเราคือเราซื้อเงิน M กับเจ้านี้มานะครับ เนี่ยมีสลิปด้วยนะโน้ตสลิปด้วยเนี่ยว่าซื้อมาพัน M เนี่ยนะ M M ตอนนี้ประมาณ M ละสิบสามบาทใช่ไหมอะสมมุติว่าผมตั้งสมมุติขึ้นมาว่าเออสิบสามบาทซื้อพัน M ก็หมื่นสามอย่างเงี้ย โดนแบนกับ เจ้านี้มาเนี้ย เขาก็ทำการนะครับอันนี้คืออันนี้คือวิธีการนะ ถ้าเราส่งหลักฐานไปอย่างนี้ปุ๊บเขาก็จะทำการปลดแบน ไอ ดี ให้เรานะฮะ อ่าปลดแบน ไอ ดี ให้เราแต่ แต่ เงิน M นะฮะ <laughs> ไม่ได้ชดใช้ให้เรานะฮะเงินเงิน M โดนยึดนะฮะแต่จะปลดแบน ไอ ดี ให้เรานะครับ เงิน M เนี่ยถามว่าโดนยึดไปอย่างเงี้ยเราเสียเปรียบดิใช่ป่ะเพราะเราจ่ายเงินไปแล้วอะเนาะแต่เงิน M มัน มันหายไปเพราะว่า จี เอ็ม ยึดไปนะครับผม ทีเนี้ย หน้าที่ของเราเนี่ยก็คือต้องไปตามแต่คนที่เราโอนให้ได้นะครับบางคนนะฮะ ถ้าเราซื้อกับเฟซที่มันมีการเคลื่อนไหวในกลุ่มเยอะๆเป็นพ่อค้าแม่ค้าโอเคตามง่ายอยู่แล้ว อธิบายเขาฟังนะฮะว่าเราโดนแบนเพราะเราซื้อซื้อจากเขามานะครับผม
Okay.
ส่งหลักฐานส่งอะไรให้เขาไปนะฮะถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าในกลุ่มที่เจ้าใหญ่ๆผมเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยรับผิดชอบหมดนะครับกับเงิน M ที่ตัวเองขายนะครับเพราะเขาต้องการเครดิตให้กับตัวเองอ่ะไม่ ไม่ต้องการเครดิตเสียเออเอาง่ายๆถ้าเกิดว่าพ่อค้าแม่ค้าคนไหนที่ขายอยู่ในกลุ่ม Chaos หรือว่ากลุ่มทอก็ตาม ถ้ามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการซื้อของจากร้านตัวเองอ่ะผมว่าส่วนใหญ่ก็ต้องรับผิดชอบนะเพราะว่าตัวเองก็ค้าขายอยู่กับเกมเนี้ยมาตั้งนานแล้วนะก็ไม่อยากให้คนอื่นพูดถึงในตัวเองในทางที่ไม่ดีถูกไหมครับ เออ <coughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยคือที่ผมจะมาคุยวันนี้คือว่า เดี๋ยวมันจะมีกิจ สิบเอ็ดจุดสอง เดี๋ยวจะมีกิจสี่ปีนะครับคนเล่นใหม่ที่เข้ามาเล่นเกมเนี่ยเยอะมากๆนะก็จะมีการซื้อของในเกมมันเยอะอีกหนึ่งปัจจัยที่อยู่ในหนึ่งอยู่ในหนึ่งในสามของชีวิตของคนเล่นเกมนี้เลยก็คือเงิน M นะซื้อไปใช้จ่ายใน ในเซิร์ฟเวอร์นะครับก็คือซื้อซื้อเยอะวันวันหนึ่งคนซื้อเงิน M เยอะมากนะครับเยอะกว่าซื้อของแน่นอนนะครับก็คือ ควรระมัดระวังถ้าซื้อเยอะๆนะครับควรที่จะระบุสลิปแล้วก็ซื้อกัน ดู Facebook นิดนึงนะฮะ Facebook ที่เข้ามาในกลุ่มแล้วเกินสามปีขึ้นไป เกินสองปีขึ้นไป อย่าแบบไปซื้อแบบ Facebook ที่มันแบบชื่อแปลกๆอ่ะนึกออกปะชื่อคนนามสกุลคนน่ะคือเขาจะว่าตั้งชื่อแปลกๆอ่ะเหมือนว่า เหมือนแบบว่าปิดเหมือนแบบปิดบังตัวเองอะ ไม่อยากให้ตัวเองคือไม่อยากให้ใครรู้ชื่อจริงเราอะอย่างนั้นอะถ้าเกิดเจอ Facebook เนี้ยพยายามเลี่ยงได้ก็เลี่ยงไป นะครับผมนะแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าไอ้เฟซไอ้ Facebook ที่มันตั้งมั่วๆเนี่ยมันจะเลวเลวทั้งหมดนะมันก็มีคนดีก็ก็มีอะแต่ส่วนใหญ่เราซื้อขายในเกมอะเราก็ต้องซื้อ กับ Facebook ที่มันมีความน่าเชื่อถือนะครับผมนะอันนี้คือหลักวิธีสังเกตง่ายๆนะครับ คือวิธีการเช็คนะครับเช็คคนที่อยู่ในกลุ่มว่าเข้ามานานอย่างเช็คง่ายๆเลยนะผมทำผมทำให้ดูเลย อ่ะเนี่ย ก่อนอื่นเลยเรา เข้าไปในกลุ่มซื้อขาย Chaos ใช่ไหม ซื้อขาย Chaos ปุ๊บเราจิ้มชื่อใครก็ได้นะที่มันโพสต์ขายนะหรือว่า คนที่มันทักแชทหาเรามันอาจจะยังไม่โพสต์ขายอาจจะเป็นโจรนะฮะเราพิมพ์ชื่อได้เลยนะครับ พิมพ์ชื่อไปตรงไหนไปตรงแว่นไปตรงแว่นขยายทุกครั้งที่เราอยากรู้อะไรที่เป็นรายบุคคลเจาะจงไปเลยหรือว่าชื่อไอชื่อ item ในเกมเนี้ยเราไปที่แว่นขยายนะครับแล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับผมนะอ่ะสมมติว่าผมอยากรู้ชื่อคนไหนดี แป๊บหนึ่งนะ ขอขอญาตแล้วกันนะ อ่าเดี๋ยวขอญาตเลื่อนดูคนที่แบบผม คุ้นๆหน่อยแล้วกันนะ เอาไอคนนี้แล้วกัน <laughs> เอาไอคนนี้แล้วกันชื่อคนว่าปอนนะอ่ะปอนปอนนะอ่านี่แล้วกันนะปอนวีเนี่ย เฟลเมอร์เนี่ยอ่ะอ่ะไอคนไอคนนี้แล้วกันอันนี้เป็นเพื่อนผมนะ อ่ะนี่ครับ ใน Facebook เนี่ยเขาก็จะบอกนะขอญาติเพื่อนขอญาติเพื่อนผมด้วยแล้วกันนะ ใน Facebook มันก็จะบอกนะว่าเนี่ยเป็นสมาชิกของกลุ่มนี้นะครับผมนะนี่ตั้งแต่ สิบแปด นะครับพฤษภาสองพันยี่สิบนะก็ตอนนี้สองพันยี่สิบสี่แล้วอ่ะก็อยู่ในกลุ่มมา สามสี่ ปีแล้วนะไอ้คนนี้ก็มีบวกคะแนนด้วย สามพัน กว่าด้วยเนี่ยก็คือว่ามี ก็คือว่าน่าเชื่อถือนะคนนี้ก็ซื้อได้นะครับผมนะ อ่านี่ก็ซื้อได้นะล่าสุดรับการ์ดสเตฟานนะครับผม สามพันห้าร้อย เนี่ยเราก็เลื่อนดูได้นะเนี่ยพวกประวัติการแบบ ขายการซื้อ เจาะเข้าไปในคอมเมนต์นิดนึงว่ามีคนบวกเครดิตมากน้อยขนาดไหนเนี่ยคือหลักวิธีการเช็คเครดิตคนง่ายๆนะเช็คตามนี้ได้เลยนะเนี่ยเราก็ดูนะ อ่าแล้วก็ช่องอ่าช่องนี้คือ Black Hat Gaming นะเป็นช่องของ Rune Knight นะครับไปดูกันได้นะเดี๋ยวขึ้นชื่อให้นะครับช่อง YouTube ของเพื่อนผมนะ ไปกดติดตามกันด้วยนะครับ นี่ครับ เนี่ยฮะก็จะมีคนมาคุยมาอะไรเงี้ยถ้าเกิดมีการเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยก็คือมีคนรู้จักเยอะนะครับก็ทำการซื้อขายได้หลักวิธีการเช็ค เช็คเช็คสังเกตง่ายๆเลยอ่ะอันนี้คือพูดถึงกรณีที่เช็คคนคนหนึ่งนะ เออแต่เนื้อหาหลักของเราอ่ะอยู่การซื้อเงิน M แบบ มีโอกาสเสี่ยงโดนแบนนะฮะแต่อันนี้คือเช็คแบบละเอียดเลยคือทุกคนจะได้รู้ไปพร้อมๆกันว่ามันเช็คยังไงคนเล่นใหม่เพิ่งเข้ามาเล่นเกมนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะสามารถเช็คได้นะครับผมนะ เช็คได้อ่ะทีนี้นะครับผมนะ เอ่อการซื้อเงิน M เนี่ยแล้วโดนแบนเนี่ยคือหนึ่งเลยเงิน M ไม่สะอาดใช่ไหมฮะเราก็ต้องดูดีๆโน้ตสลิปดีๆเราต้องเราต้องป้องกันตัวเองดีๆนะครับผมนะที่ผมอยากจะบอกคือก็คือการระบุสลิปเวลาโอนนะครับหรือเวลาเรานะครับขายของให้ใครนะครับเป็นแบบของแพงๆนะฮะต้องให้เขาเขียนในสลิปด้วยนะครับว่าซื้อของจากอะไร ซื้อของอะไรจากเรานะครับผมนะให้เขาเขียนด้วยถ้าบอกว่าเออ มันจะมีบางพวกที่โอนเงินเร็วแต่จะอ้างว่าเขียนไม่ทันแล้วโอนโอนไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับมันส่วนใหญ่มัน มันเป็นคำพูดก้ำกึ่งเหมือนกันว่าจะเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่านะฮะ เออให้เราทำการนะฮะถ้าเกิดของชิ้นนั้นมันแพงจริงๆหลายหมื่นจริงๆให้เราทำการโอนเงินคืนนะฮะแล้วให้เขาโอนมาใหม่แบบ ระบุสลิปนะฮะเพราะว่าอะไร <laughs> อันนี้พูดนอกเหนือจากการซื้อ M แล้วโดนโกงแล้วแต่มันใกล้ๆเคียงที่คนเขาโดนกันเยอะนะก็คือ เอ บี ซี นะฮะก็คือคนขายกับคนซื้อเนี่ย คือคนมาซื้อเป็นมิจฉาชีพที่ทำการคุย กับคนอีกคนหนึ่งที่อยู่อีกกลุ่มหนึ่งนะฮะให้ทำการโอนเงินมาให้แต่โอนมาให้เรานะฮะคนนั้นก็จะไม่ได้ของส่วนเรา นะฮะก็จะโดนอายัดบัญชีธนาคารด้วยนะถ้าเกิดเราโดนคนอื่นไอ้นี่อ่ะถ้าโดนคนอื่นแบบโอนมานะเออเพราะว่าชื่อเราก็จะขึ้นจากเขาแล้วเขาจะคิดว่าเราอ่ะเป็นโจรนะโจรแม่งฉลาดมากไอ้เหี้ยวิธี เอ บี ซี เนี่ยแม่งเป็นวิธีที่ที่ตำรวจร้อยทั้งร้อยเนี่ยตามจับไม่ได้เลยนะครับผมนะ <laughs> คือพูดกันตรงๆเลยคือแม่งแบบถ้าเกิดโดนขึ้นมาเนี่ย เราแทบร้องนะเราต้องไปแจ้งความเลยนะแล้วโอนเงินคืนเขาด้วยนะแล้วถึงไปที่ธนาคารไปให้เขาแบบ ถอนอายัดบัญชีให้เราด้วยนะฮะก็คือแม่งวุ่นวายเลยนะครับ เออ เอาละทีเนี้ย ซื้อขายอะไรเนี่ยต้องระบุสลิปให้หมดนะครับเอ่อไม่ระบุสลิปนะฮะ โอนโอนเงินคืนอย่างเดียวนะครับผมนะ เออใครเจอกับตัวก็จะรู้นะครับผมนะโอ้โหบอกเลยว่าแม่ง เจ็บจริงนะฮะเจ็บจริงนะ เออและอีกอย่างหนึ่งอ่ะเอ่อทาง Ragnarok เนี่ยเขาก็ทำการแบนนะฮะ ไอ ดี ไก่หรือไอหรือ ไอ ดี บอทเนี่ย ในทุกๆเดือนเนี่ย คุณจะเห็นเลยว่าเขาแบนเยอะมากนะ ขออนุญาตนะฮะเข้าไปดูเลยนะครับผมนะคนดูก็จะได้แบบเห็นแบบ ไปตามๆกันนะฮะนี่ มันจะมีเนี่ย รายชื่อผู้กระทำผิดเนี่ยนะครับผมนะเนี่ยเขาก็จะอัปเดตเนี่ย สี่วันที่แล้วเนี่ยครับเรื่องการใช้โปรแกรมช่วยเร่งทางเนี่ยทางทีมงาน จี เอ็ม มีการลงตรวจสอบพื้นที่อยู่สม่ำเสมอพยายามดำเนินการให้ครอบคลุมใน ในที่สุดครอบคลุมที่สุดในทุกๆวันนะฮะหากนักผจญภัยพบเบาะแสแจ้ง ticket เนี่ยแล้วก็มีชีตนะครับชีตชีตนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย ผมเปิดให้ดูว่าไอ้ เซิร์ฟเวอร์ class สามเนี่ยถามว่าระงับ ไอ ดี เนี่ย ถามว่า มันมีไหมมันก็ยังมีครับมันก็ยังมีนะ เนี่ยเดือน เดือนสองเนี่ยเห็นปะ เนี่ยไอ ไอพวกเนี้ย ไอ ดี เกมเนี่ย ไอ ดี เกมเนี่ยเนี่ย ไอพวกเนี้ย มันก็ยังแบบมีคนแบบ หาเงินจากเกมเนี้ยอยู่อะเรื่อยๆอะคือแบบแม่งเยอะอะแม่งเยอะมากอะดูดิ เดือนมกราเนี่ยโอ้โหเห็นมาเพียบเลยนะมันก็ยังแบบมีคนแบบเอาโปรแกรมอะ ที่อยู่ในเกมอะไปทำอะไรเนี่ยไอไอดีซ้ำๆกันอย่างเงี้ย เอาไปบอทเอาไปแบบเก็บของเก็บขยะเอาขยะมาขายซื้ออะไรเงี้ยเอามาขายเงินข้างนอกเนี่ยมันก็พยายามสมัครเนี่ย เอาง่ายๆคือเกมเราเนี่ยเนี่ยอย่างไอดีเงี้ย เอ็น โอ โอ เนี่ยเห็นปะ คือแม่งแม่งแบบว่าสมัครแบบเนี่ย แม่งสมัคร สิบกว่าไอดีอ่ะไอ้เหี้ยแม่งสมัครมาทำอะไรอ่ะเนี่ย เอามาบอดเอามาเก็บขยะเนี่ยไอ้เหี้ยพวกเนี้ย เยอะมากนะ เนี่ยก็คือเซิร์ฟเวอร์คลาสสามเนี่ยมันก็ยังมีนะครับมันก็ยังมีแบบคนที่มันแบบ หาประโยชน์กับตรงนี้อยู่นะฮะแล้วก็มันอาจจะเป็นผลกระทบกับเราได้นะครับก็ระมัดระวังกันด้วยละกันนะครับผมนะคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะฮะมากๆเลยใครที่มาดูคลิปนี้ก็ถือว่าโชคดีแล้วกันผมผมพูดอย่างนี้แล้วกันใครที่มาดูคลิปนี้โชคดีแล้วกันนะฮะยังไงนะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องนี้เยอะๆด้วยแล้วกันนะครับผมใกล้จะหนึ่งหมื่น sub แล้วนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวคอนเทนต์หน้าเป็นไรเดี๋ยวติดตามรับชมนะฮะส่วนนี้สวัสดีครับ